กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ เหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญของพระครูบริบาลสังฆกิจหรือหลวงปู่อุ่นอุตตโมวัดอุดมรัตนารามอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ หลวงปู่อุ่นอุตตโมนี่ท่านเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นศิษย์กรรมฐานในยุคต้นๆนะครับผมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผมแล้วก็เป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์สำคัญที่ นำ หลวงปู่ผ่านปัญญาปฏิโพนะครับผมไปฝากองค์เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผม เหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับผม เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญ ในรุ่นหลังๆนะครับผมสร้างในวาระที่ระลึกฉลองเจดีย์นะครับ ออกที่ วัดอุดมรัตนารามนะครับผมหรือวัดป่านอก รายละเอียดของเหรียญนะครับผมจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ รูปทรงของเหรียญรุ่นรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นรูปทรงแบบดอกจิกนะครับผมคล้ายๆกับเหรียญ รุ่นแรกของหลวงปู่มั่นที่ออกในปีพศ สองพันสี่ร้อย เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม นะครับผมแล้วก็ จะคล้ายๆกับเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่อุ่นเลยนะครับผมที่สร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับนี่ฮะก็จะเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่ในลักษณะนั่งสมาธินะครับผมบนอาสนะอยู่ตรงกลางนะฮะเขียนว่า พระครูบริบาล สังฆกิจนะครับผม แต่ว่า ไม่ได้ระบุชื่อหลวงปู่อุ่นไว้นะครับผมแต่จริงๆแล้วก็คือหลวงปู่อุ่นอุตตโมนี่แหละครับผมส่วนยันก็จะเป็นยันเอกลักษณ์ของท่านนะครับผม นี่ฮะ ในเหรียญรุ่นแรกนะครับผมก็จะประทับยันตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวอักษรทางฝั่งซ้ายมือเขียนว่าวัดอุดมรัตนารามนะครับผมที่อำเภออากาศอำนวยบ้านอากาศเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าวัดป่านอกนะครับ นี่ฮะก็จะมีรูป เจดีย์บุรพาจารย์นะครับผมเป็นเจดีย์ ที่ สร้างตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่ยังอยู่นะฮะตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่ยังดำรงธาตุขันธ์นะครับผมจนในปัจจุบันหลวงปู่ได้ละสังขารแล้วนะครับผมก็ได้นำเอาอัฐิธาตุของท่านไป บรรจุไว้นะครับผมพร้อมกับอัฐบริขารนะครับ เวลา ใครที่ไปเยี่ยมชมวัดนะครับผมเวลาที่เปิดให้เข้าชมโดยมากก็จะเป็น วันศีลวันพระนะครับผมถึงจะเปิดสักครั้งหนึ่งหรือว่าเราขออนุญาตทางวัดเป็นกรณีพิเศษนะครับผม ฝั่งขวามือเขียนอากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับ ที่เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับผม นอกเหนือจากเหรียญรุ่นแรกแล้วนะครับผมวัตถุมงคลที่สร้างที่วัด อุดมรัตนารามก็จะมีเหรียญของหลวงปู่ตื้อนะครับผมที่มาออก ที่วัดนี้ก็จะเป็นเหรียญรูปอาร์มนะครับแล้วก็มีเหรียญของ พระอาจารย์อุ่นอุตตโมไอ ขอโทษนะครับผมของพระอาจารย์วันอุตตโมนะครับผมเพราะว่าท่านมีฉายาเหมือนกัน นะครับ หลวงปู่อุ่นท่านก็ สร้างถวาย สหธรรมิกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นของหลวงปู่ตื้อแล้วก็ของพระอาจารย์วันนะครับผมก็มีออกที่วัดนี้เหมือนกันนะครับผมนอกเหนือไปจากนั้นก็จะมีพวกพระผงเหรียญเม็ดแตงนะครับผม รูปหล่อเหมือนขององค์ท่านหน้าตักห้านิ้วนะครับผมซึ่งในปัจจุบันนี้หายากมากๆนะครับ นี่ก็จะเป็น พระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายพระกรรมฐานในยุคต้นๆนะครับผมที่เป็นปฏิปทาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตองค์หนึ่งนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ